ประเด็นที่เรากำลังพูดจะพูดกันต่อไปนี้คุณวิรัตคุณลิซ่าท่านผู้ฟังครับถือว่าเป็นประเด็นหนึ่งที่กำลังถกเถียงกันอยู่ขณะนี้ถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ค่าจ้างสี่ร้อยห้าสิบบาทต่อวัน
ถูกครับหลากหลายที่เลยครับ
อ่านะเอ่อผมคำประเด็น อยากจะโยนให้ท่านผู้ฟังได้คิดต่อคือว่าเราควรจะขึ้นไม่ขึ้น และจะขึ้นแล้วเนี่ยมันจะมีผลกระทบอย่างไร นะครับแล้วจะหาทางออกอย่างไรนะนี่คือเป็นหนึ่งประเด็นที่กำลังถกเถียงกันขณะนี้ประเด็นค่าจ้างนี่นะครับ พรรคการเมือง ที่ผ่านมาก็จะเอาไปหาเสียงกัน หลายรอบแล้วถ้าผมจำได้รอบที่แล้วเนี่ยรอบที่แล้วไม่ใช่ว่าสิบสี่พฤษภานะครับรอบที่แล้วก็มีการบอกว่าจะขึ้นค่าจ้างแต่ก็ทำไม่ได้ รอบนี้เนี่ยพรรคที่เสนอที่ผมฟังและชัดๆก็จะเป็นพรรคก้าวไกลขึ้นสี่ร้อยห้าสิบบาทต่อวัน พรรคเพื่อไทยขึ้นหกร้อยบาทต่อวันแต่เอาสี่ร้อยห้าสิบมาพูดก่อน
ค่ะ
เพราะว่าพรรคก้าวไกล เขาได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลวงเล็บคาดว่า คาดว่าน่าจะเป็นแกนนำนะต้องวงเล็บนะฮะพอดู ดูยังคลุกคลักคลุกคลักอยู่นะฮะ สี่ร้อยห้าสิบบาทต่อวันคำถามที่สำคัญคือควรขึ้นหรือไม่ขึ้นขึ้นแล้วกระทบอย่างไรทางออกอย่างไรวันนี้มาฟังนายหัวอัดครับมากันเลยนะฮะ การขึ้นค่าจ้างหรือไม่ขึ้นค่าจ้าง ผมถามท่านคุณวิรัตคุณลิซ่าท่านผู้ฟังว่าในใจท่านคิดยังไงตอบเข้ามาใน Facebook Live ของ Good Morning ASEAN หน่อยนะแต่ผมอยากจะแชร์กับท่านอย่างนี้ว่า สี่ร้อยห้าสิบบาทต่อวันการจะขึ้นไม่ขึ้นเนี่ยนะครับ ให้ดูสามปัจจัย นโยบายนี้เป็นนโยบายที่หาเสียงง่ายครับเพราะว่าไม่ได้ใช้เงินรัฐบาลครับใช้เงินภาคเอกชนนู่น นะภาระค่าใช้จ่ายมันเป็นภาคเอกชนขึ้นอยู่พิจารณาสามเรื่องครับ หนึ่งอัตราที่ผ่านมาอัตราการเพิ่มค่าจ้างเนี่ยเป็นเท่าไหร่ สองอัตราการเพิ่มของราคาสินค้ามันเป็นเท่าไหร่ และสาม อัตราการเพิ่มประสิทธิภาพของแรงของแรงงานเนี่ยเป็นเท่าไหร่ เอาสามเรื่องนี้ มาพิจารณาร่วมกัน ในช่วงสิบสองปีที่ผ่านมาถ้าเราไล่เรียงค่าจ้างในประเทศไทยเนี่ย ถ้าเราขึ้นขึ้นมาแล้วห้า ห้าครั้ง ถ้าเราขึ้นเป็นครั้งที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเนี่ยก็จะเป็นครั้งที่หก พบว่าอัตราการเพิ่มของค่าจ้างกับราคาสินค้า อัตราการเพิ่มค่าจ้างมากกว่าอัตราการเพิ่มของราคาสินค้า แต่ ช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาค่าจ้างเพิ่มขึ้นสูงใกล้เคียงกับ ราคาสินค้าเพิ่มขึ้นสูงใกล้เคียงกับการเพิ่มของค่าจ้าง นะโดยเฉพาะยิ่งปีที่แล้วที่ราคาสินค้ามันเพิ่มสูงขึ้นนะ และที่สำคัญประเด็นที่สามก็คือว่า ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง ส องพันห้าร้อยหกสิบสาม ประสิทธิภาพแรงงานไทย เพิ่มสูงกว่าค่าจ้าง เพราะนั้นสามปัจจัยเนี่ยผมให้ท่านฟังคิดว่าเราควรจะเพิ่มไม่เพิ่มเดี๋ยวผมจะมาบอกว่า อย่างไรนะฮะ ในนี้ในการเพิ่มค่าจ้างเนี่ย ถ้าเราเปรียบเทียบซึ่งมีความกังวลหลายเรื่องว่าเอ๊ะเพิ่มค่าจ้างมันจะทำให้ย้ายฐานการผลิตเดี๋ยวมาคุยกันนะครับแต่ผมว่าเวลาเวลาเราน้อยมากอะนะคงคุยได้ไม่ไม่เยอะนะครับนะผมเอ่อเอาเป็นประเด็นประเด็นแล้วกันถ้าเราเทียบค่าจ้างในอาเซียนขณะนี้เนี่ยประเทศในอาเซียนเนี่ยที่มีค่าจ้างสูงก็จะเป็นบรูไนสิงคโปร์ อินโดนีเซียนะ แล้วก็เราเนี่ยถ้าขึ้นเนี่ยจะใกล้เคียงกับมาเลเซียมากเพราะนั้นก็จะอยู่ในอันดับที่สี่ แต่ถ้าเทียบ ซี แอล เอ็ม วี เนี่ยแน่นอนที่สุดการขึ้นค่าจ้างค่าจ้างของไทยมันสูงกว่า ซี แอล เอ็ม วี ลาวพม่ากัมพูชาอยู่แล้วถ้าขึ้นไปอีกสี่ร้อยห้าสิบก็ก็ยิ่งห่างออกไปเพราะนั้นก็เป็นความกังวลของ นักลงทุนของนักธุรกิจไทยว่า โอกาสที่จะย้ายฐานการผลิตมันมีสูงแต่ว่าการย้ายฐานการผลิตเนี่ยไม่ปัจจัยของแรงงานเนี่ยปัจจัยค่าจ้างมันไม่ได้เป็นตัวชี้วัดชี้ขาดกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นหนึ่งปัจจัยเท่านั้นเอง ขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลใหม่เนี่ยจะบริหารเรื่องนี้อย่างไรนะครับอ่าทีนี้มาดูต้นทุนนะ ต้นทุนใครอยากจะรู้ว่ากระทบต้นทุนของภาคการผลิตไทยเท่าไหร่ ภาคการผลิตไทยก็จะมีเกษตรอุตสาหกรรมบริการนะครับใครอยากรู้ว่าการขึ้นค่าจ้างแต่ละรอบเนี่ยมันทำให้ต้นทุนการผลิตของภาคเกษตรของภาคการผลิตไทยเท่าไหร่ แรงงานค่าจ้างเนี่ยนะครับเป็นต้นทุนในภาคเกษตร สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นต้นทุนในภาคอุตสาหกรรมค่าจ้างนะเป็นต้นทุนในภาคอุตสาหกรรม สิบเปอร์เซ็นต์ กลมๆอ่าเป็นต้นทุนในภาคบริการ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเพราะนั้น ถึงรายละเอียดเนี่ยจะอยู่ในบทความผมที่อยู่ในฐานเศรษฐกิจไปตามกันได้เรามีเวลาไม่เยอะนะฮะ อันนี้ การขึ้นค่าจ้างของผมตกลงขึ้นไม่ขึ้น ผม <coughs> บอกถ้าดูฟังอย่างนี้บอกคุณวิรัตคุณลิซ่าอย่างนี้ขึ้นครับ
อืม
ฟังชัดๆประเทศไทยผมเชียร์ให้ขึ้น
ค่ะ
อาจารย์บ้าไหมเนี่ยเพราะว่าขึ้นแล้วเนี่ยมันทำให้ต้นทุนเพิ่มนะเมื่อกี้ไล่เรียงมาแล้วเกษตรอุตสาหกรรมบริการ และทำให้ ราคาสินค้าเพิ่มขึ้นประมาณสัก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเงินบาทก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง บาทเพราะนั้นขึ้นค่าจ้างรอบนี้ สี่ร้อยสิบ บาทจะทำให้ราคาสินค้ามันเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง บาทอ่ะผมเชียร์ขึ้นแต่ วิธีขึ้นของผม ผมจะแบ่งเป็นสามระดับในการขึ้น
อาจารย์ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาเฉลยสามสามอันดับในการขึ้นดีกว่าไหมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ
ได้ครับคุณลิซ่าครับ
ค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมานะคะ
ครับต่อนะครับสวัสดีครับ
ต่อเลยครับอาจารย์ครับผม
มีคนเขียนเข้ามาใน Facebook Live ว่าอะไรนะย้ายฐานเดี๋ยวไม่มีเวลานะครับใครอยากจะทักมาคุยส่วนตัวก็ว่ากันไปนะครับผมคิดว่าอาจจะต้องต่อรอบที่สองหรือเปล่าเรื่องของค่าจ้าง ค่าจ้างสี่ร้อยห้าสิบบาทเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันเป็นมายาคติหมายความว่ายังไงในความหมายของผมหมายความว่าในความเป็นจริงเนี่ย มันขึ้นเกินเกินแล้วก็ใกล้เคียงอยู่แล้วนะ เมื่อวานที่บรรยายที่อุดรเนี่ยนะครับผู้ประกอบการที่มานั่งฟังเนี่ยก็ผมก็ไล่ถามเลยท่านจ่ายกันเท่าไหร่ก็สี่ร้อยห้าสิบบวกครับบางเจ้าก็จ่ายเป็นพันนะเพราะนั้นสามร้อยเนี่ยสามร้อยเนี่ยจ่ายใครก็น้องๆที่ ล้างรถนะครับจ่ายสามร้อยน้องๆที่อยู่ในปั๊มเนี่ยเติมน้ำมันให้เรานะสามร้อยแต่ที่อยู่ในบริษัทห้างร้านต่างๆเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบบวกอยู่แล้วเพราะนั้นเกือบจะไม่มีผลอะไรเลยในสี่ร้อยห้าสิบนะอันนี้ผมค้างไว้คราวที่แล้วรอบเบรกแล้วเบรกแรกก็คือว่า สี่ร้อยห้าสิบบาทเนี่ยผมแบ่งอย่างนี้ในการขึ้นผมบอกว่าก็ขึ้นนะเพราะว่าประสิทธิภาพของแรงงานในช่วงปีห้าเก้าถึงหกสามเนี่ยมันสูงกว่าการเพิ่มของค่าจ้างแล้วนะ ผมมีประสิทธิภาพในการทำงานสูงแต่คุณจ่ายผมต่ำเนี่ย ผมไม่โอเคนะ มันควรจะจ่ายให้เหมาะสมกับประสิทธิภาพแรงงานของผมแม้ว่าเราจะต่ำแม้ว่าเราจะอยู่ในที่สี่ในอาเซียนก็ตามในประสิทธิภาพของแรงงานก็ตามนะแต่ช่วงหลังๆเนี่ยเราต่ำกว่าเวียดนามเยอะแม้เราจะสูงแต่เราก็ยังต่ำกว่าเวียดนาม ผมแบ่งเป็นสามระดับอย่างนี้ครับผมก็คือว่าอ่าผมสตาร์ทอยู่ที่สามร้อยห้าสิบสี่นี่เป็นตัวเลขของประเทศไทยสามร้อยห้าสิบสี่บาท ผมเพิ่มอย่างนี้ครับเพิ่มตามประสิทธิภาพของแรงงาน
ค่ะ
ในสามกลุ่มก็คือแรงงานในเกษตรแรงงานในอุตสาหกรรมแรงงานในภาคบริการอ่าในช่วงที่ผมบอกว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย นะประสิทธิภาพแรงงานเราสูงเนี่ยนะครับแต่มันสูงไม่เท่ากัน ผมก็จะจับในกลุ่มสามกลุ่มเนี่ยมาจัดแรงกิ้งใหม่ว่า อ่าสี่ร้อยบาทเนี่ยนะครับควรจะเป็นภาคเกษตรที่ได้สี่ร้อยบาทเพราะภาคเกษตรมีประสิทธิภาพของแรงงานต่ำสุดในสองในสามกลุ่มนี้ นะสี่ร้อยยี่สิบห้าบาทควรจะเป็นภาคอุตสาหกรรมที่จะต้องได้นะเพราะนั้นถ้าเราฐานสามร้อยห้าสิบสี่ สามร้อยห้าสิบสี่ก็ขึ้นไปสี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบห้า คนที่จะได้สี่ร้อยห้าสิบบาท นะก็ควรจะเป็นบุครายงานในภาคบริการ ไอ ซี ที ก่อสร้างโรงแรมภัตตาคารร้านอาหารอะไรพวกนี้นะที่ปรึกษาธุรกิจอะไรพวกนี้นะกลุ่มนี้มีประสิทธิภาพแรงงานที่สูงกว่าอีกสองกลุ่มก็คืออุตสาหกรรมและบริการ นะนะนี่คือผมเสนอแนะว่าควรจะเพิ่มเป็นสามกลุ่มนี้ แต่ มันมีมิติเรื่องหนึ่งในเศรษฐกิจนี่นะครับมันจะกระทบโน่นนั่นนี่เยอะเต็มไปหมด เราขึ้นค่าจ้าง คนที่รับภาระรับกรรมก็คือผู้ประกอบการ เขาต้องเพิ่มต้นเป็นการเพิ่มต้นทุนให้เขาในขณะที่ค่าปุ๋ยก็แพงค่าไฟก็แพงค่าน้ำก็แพงอ๋อคุณยังไปขึ้นค่าจ้างอีกเหรอฉันจะอยู่ยังไงนะครับผมเสนอแนะเป็นอย่างนี้ครับว่าหนึ่ง รัฐบาลที่เข้ามาถ้าอยากจะขึ้นค่าจ้าง สี่ร้อยห้าสิบ บาท คุณจะต้องไปกระตุ้นเศรษฐกิจ ด้วย อันนี้สำคัญ เพื่อให้เกิดการซื้อจับจ่ายใช้สอยในประเทศไทย การขึ้นค่าจ้าง สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน ภาคเอกชนใส่เงินไปกลมๆประมาณสัก สี่พัน ล้านบาท น้อยมาก สี่พัน ล้านบาทน้อยมาก จากค่าจ้างที่เพิ่มขึ้นนะ หมายความว่าแรงงานได้รับเงินตรงนี้ไปก็จะไปกินไปใช้ไปจับจ่ายใช้สอย รวมแล้ว สี่พัน ล้าน กระตุ้นเศรษฐกิจได้น้อยมาก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้อยมาก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นรัฐบาลใหม่เข้ามาถ้าขึ้น สี่ร้อยห้าสิบ ท่านต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ใน เอ็ม โอ ยู ของ แปด พรรคที่ก็เซ็นกันก่อนหน้านี้ ใช้คำว่าฟื้นฟูเศรษฐกิจ ผมคิดว่าคำว่าฟื้นฟูเศรษฐกิจเนี่ยมันต้อง take time มันต้องใช้เวลา แต่คำว่ากระตุ้นเศรษฐกิจผมมันต้องทำทันที นะครับ มันต้องทำทันที สองครับ ต้องขยายตลาด สินค้าส่งออกไทยในต่างประเทศให้สูงกว่าที่เป็นอยู่ปัจจุบัน ผมมองว่าที่ผ่านมา มูลค่าการส่งออกไทยทำได้ดี แต่ดีไม่มากพอ ทำได้ดีนะครับ แต่ดีไม่มากพอ วัดพูดแบบนี้ มีเหตุผลไหมเพราะ มูลค่าการส่งออกไทยในอาเซียนที่ไปแข่งกันในตลาดโลกเนี่ยนะครับ เบอร์หนึ่งคือสิงคโปร์ที่ส่งออกไปเยอะ เบอร์สองคือเวียดนาม นะเบอร์สามก็คือมาเลเซีย เบอร์สี่ประเทศไทย เมื่อก่อนประเทศไทยอยู่อันดับสองเพราะการส่งออกในอาเซียนที่ไปตลาดโลก ประเทศไทยโดนเตะลงมาเป็นอยู่อันดับสี่อ่ะ ก็แสดงว่าทำได้ไม่ดีทำได้ดีแต่ยังไม่ดีพอ มันมีจุดบอดอยู่หลายจุด ผมพูด ผ่านทางรายการไม่ได้ นะ ผมพูดผ่านทางรายการไม่ได้ มันมีจุดบอดอยู่ ถ้าท่านไปปิดจุดอ่อนตรงนี้ ท่านเราพวกเราจะมีส่งออกได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นรัฐบาลใหม่คุณต้องไปขยายตลาดส่งออกให้มากกว่าที่เป็นอยู่ปัจจุบัน การเก็บภาษีเพิ่ม เป็นเรื่องสำคัญ อ่า คนอาจจะด่าผมนะ ปัจจุบันก็ภาระต้นทุนเยอะๆอยู่แล้ว ค่าจ่ายต้องเก็บภาษีเพิ่มเลยครับ ทำไมต้องเก็บทำไมต้องเก็บรายได้เพิ่มครับ หนึ่งการหาภาษีเพิ่มขึ้น สองปรับโครงสร้างด้านภาษี เพราะว่าว่าที่รัฐมนตรีคลัง ว่าที่รัฐมนตรีคลัง คุณสุกัญญาตันสกุลก็บอกว่า โอเคเขาพยายามจะเข้าใจผู้ประกอบการแหละ เพราะว่าต้นทุนมันเพิ่มก็คือ เพราะนั้นลดภาษีนิติบุคคล ให้กับ เอส เอ็ม อี เสีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นเงินจะหายไปจากภาษีในส่วนที่เป็นนิติบุคคลสักประมาณสัก สามแสนล้านบาท เพราะนั้นรัฐบาลใหม่ก็ต้องไปหาภาษีมาเพิ่ม หนึ่งจากการปรับโครงสร้างภาษี สองไปหาภาษีเพิ่มจากภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งคนที่มีฐานะเขาถือครองไว้เยอะ สามไปปรับเรื่องภาษีของ สินค้าฟุ่มเฟือย อันนี้ก็เป็นทางหนึ่งที่จะเข้ามาชดเชยในส่วนที่ทางว่าที่รัฐมนตรีคลังจะ ลดภาษีนิติบุคคลให้ ปรับลดต้นทุนด้านอื่นๆนะค่าไฟ ค่าน้ำมันถ้าเป็นภาคเกษตรกรก็ค่าปุ๋ยนะ กลุ่มสินค้าที่เราต้องพึ่งพิงวัตถุดิบจากต่างประเทศอ่ะ เราต้องมาทำได้ นะจึงจะไปช่วยลดต้นทุนจากค่าจ้างที่มันสูงขึ้น นะ วางตำแหน่งของประเทศไทย ใหม่ นะตำแหน่งประเทศไทยด้านการผลิตไม่ชัดนะครับ การที่เราขึ้นค่าจ้างเพิ่มขึ้นหมายความว่าประเทศอุตสาหกรรมของไทยเนี่ยถูกขยับมันไม่ใช่เป็นที่เน้นแรงงานเป็นหลักแล้ว นะท่านต้องบอกให้ชัดว่าท่านจะเป็นอะไรในอุตสาหกรรมอะไร ของประเทศไทย อุตสาหกรรมที่มีนวัตกรรมอุตสาหกรรมที่มี เทคโนโลยีอุตสาหกรรมที่มีการสร้างมูลค่าเพิ่มให้สูงขึ้นเพื่อจะให้นักลงทุนไทยมั่นใจว่าเออฉันพร้อมที่จะใส่เงินเข้าไปในค่าจ้างนะแต่อุตสาหกรรมไทยมันขยับไปอีกแบบนึง มากกว่าที่เป็นเน้น labor แล้วนะนักลงทุนต่างชาติที่เข้ามาเอ้ยอุตสาหกรรมไทยมันเป็น มันมีนวัตกรรมมันมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นแล้วนะมันไม่ใช่เป็นเน้น labor intensive ผมพูดแบบนี้ หมายความว่ายังไงหมายความว่า ขณะนี้เนี่ยสินค้าไทยที่ไปต่างประเทศ เรากำลังสู้กับ สินค้าจากเวียดนามซึ่งสินค้าเวียดนามเนี่ยเขาเน้นแรงงานเป็นหลักกึ่งกึ่ง กึ่งกึ่งทุนด้วย เราก็แพ้ สินค้าของมาเลเซียที่ส่งไปขายต่างประเทศเราก็แพ้มาเลเซียถูกไหมเมื่อกี้เราบอกอยู่ที่สี่ไงซึ่งส่วนใหญ่เป็นสินค้าอุตสาหกรรมตกลงอุตสาหกรรมไทยสินค้าไทยเนี่ยอยู่ตรงไหน ในเวทีโลก จะเป็นเน้นแรงงานเป็นหลักก็ก็แพ้เวียดนามนี่อ่ะเน้นอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสร้างมูลค่าเพิ่มเป็นหลักอ่ะก็แพ้มาเลเซียเพราะฉะนั้นตำแหน่งของเรามันต้องประกาศให้ชัด ว่าจะเป็นอะไรเพื่อสอดรับกับค่าจ้างที่มันสูงขึ้นก็คือจะต้องไปอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ แต่อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ เนี่ยมันเป็นวาทกรรมที่มันทำไม่สำเร็จนะ มันทำไม่สำเร็จนะมันต้องทำให้มากกว่าที่มันอยู่ปัจจุบัน มาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปเอ่อฟิลิปปินส์เวียดนามเขาก็เป็นอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ น่ะแล้วเรามันมันแตกต่างกับเขายังไงอ่ะไอ้ตรงเนี้ยต้องวางตำแหน่งประเทศให้มันชัดอ่ะคุณดีซ่า นะประเด็นต่อไปที่อยากจะช่วย
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ก็คือว่าช่องทางในการเข้าถึงทุนของ เอส เอ็ม อี มันยากมากนะการขึ้นค่าจ้างแบบเนี้ย มันต้องมีช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี โดยการที่ คุณสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายกว่าที่อยู่ปัจจุบันนะมันต้องมี fast track มันมีช่องพิเศษที่จะทำให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยเข้าถึงแหล่งทุนเพื่อจะทำให้เขาไปชดเชยในส่วนที่ต้นทุนที่เขาจ่ายจากการเพิ่มค่าจ้างนะ เจ็ดโมงยี่สิบเจ็ดนาทีพอดีเป๊ะ
ค่ะอาจารย์คะดูเหมือนกับว่ามันมีหลายอย่างเหมือนกันที่เรา
ยังไม่จบฮะ
ยังไม่จบแต่เรามันมีหลายอย่างที่เราจะต้องปรับหรือว่าต้องมีการช่วยเหลือ
หลายปัจจัย ครับ
เอ่อนักธุรกิจผู้ที่ทำประกอบการธุรกิจกันถ้าจะขึ้นค่าจ้างแบบนี้จริงๆนะคะอาจารย์คะ
ใช่มันต้องมีมันไม่ใช่จบที่แบบขึ้นค่าจ้างสี่ร้อยสิบบาทแล้วจบมันต้องมีอย่างอื่นเข้าไปช่วยผู้ประกอบการ นะครับ อีกหลายอย่างเลยเพราะมันเป็นโยงกันหมดนะเป็นวงกลมเลยขึ้นไอ้นี่ก็จะไปกระทบนี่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 นะหมดเลยคราวนี้ผมพูดแบบเร็วมากเพราะใส่เป็นข้อๆนะอยากจะพูดแบบชัดๆช้าๆนะเพื่อคลี่ในแต่ละข้อนะว่าเป็นอย่างไร ศาสตราจารย์ดรสุชาติธาดาธำรงเวชเนี่ยก็เป็นอาจารย์ผมอะนะท่านอยู่พรรคเพื่อไทยนะก็ท่านเสนอว่าการหารายได้ก็คือทำให้อัตราดอกเบี้ยมันไม่ไม่ใช่ดอกเบี้ยอัตราแลกเปลี่ยนมันอ่อนดิมันก็จะทำให้เราส่งของมากขึ้นนะอันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่อาจารย์สุชาติเสนอไว้นะก่อนหน้านี้นะก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับผมก็มันมีหลายอย่างอะที่จะต้องดูไปองค์รวมพร้อมๆกันจากการขึ้นค่าจ้างสี่ร้อยสิบบาทครับคุณลิซ่าคุณวิรัตท่านผู้ฟังที่เคารพครับพี่น้องชาวใต้ครับผม
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วมันมีอีกหลายอย่างที่เราจะต้องมาดูกันในรายละเอียดนะคะแต่ว่าตอนนี้หมดเวลาของ
ครับ ครับ หลายปัจจัย
Good Morning ASEAN กันแล้วเรา
ครับ
ขยายเวลาหน่อยได้ไหม Good Morning ASEAN เนี่ย
จัดสักสามชั่วโมงดีไหมคะอาจารย์คะ
<laughs>
อ่าเอาเป็นว่าแต่วันนี้หมดเวลากันก่อนนะคะเดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาคลี่รายละเอียดกันดีกว่านะคะวันนี้เราลาไป
ครับ
พร้อมกันเลยนะคะขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะแล้วขอบคุณผู้ฟังทั่วประเทศด้วยค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ